วิชัยอำนวยศักดิ์ศรีเป็นเซลล์เอกดำรงวันนี้ มีสินค้ามาเสนอครับก็จะมีสายส่งไนล่อนที่นำเข้ามาเองจะมีอยู่3รุ่น ครับก็จะมีรุ่น2บาร์ 2บาร์แล้วก็รุ่น4บาร์บางสวยแล้วก็รุ่น4บาร์ของญี่ปุ่นครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำการ ทำงานของสินค้าตัวนี้ก็คือสายส่งตัว2บาร์เนี่ยจะทนแรงดันได้ถึง4บาร์การทำงานแตกที่4บาร์ แล้วก็ มีขนาดตั้งแต่นิ้วครึ่ง2นิ้ว3นิ้ว4นิ้ว6นิ้ว8นิ้ว ความยาวก็100เมตร เนื้อยางก็ทำจากไนล่อนอย่างดีครับข้างใน ชิ้นงานก็จะเป็น เนื้อ ชั้นเดียวใยด้ายชั้นเดียวครับ รับประกันก็คือถ้าเกิด มีการแตกหรือ มีการ ผลิตจากทางเมืองนอกที่ไม่ดีเราก็จะเปลี่ยนให้ทันทีแต่ถ้าเกิดจากการขูดขีดหรือว่าลากเราก็ไม่รับประกันให้ก็ต้องดูจากชิ้นงานที่ว่าเขาไปทำงานกับอะไร แล้วก็สายตัวนี้ก็ใช้กับปั๊มน้ำต่างๆเช่นปั๊มแช่ ปั๊มดูดไว้ส่งน้ำเวลาน้ำท่วม ออกจากบ้านเวลาส่งน้ำก็คือปั๊มแช่ส่งจากบ้านออกดูดน้ำออกจากบ้านออกมาข้างนอก นะฮะแล้วก็ เวลาใส่เข้าไปก็ต้องมีเข็มขัดตัวเนี้ย รัดไปด้วยเพื่อที่จะให้มันไม่หลุดเพราะว่ามันมีแรงดันสูง ครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว2บาร์ไอ้4บาร์ตัวนี้ ก็จะ working การทำงานอยู่ที่12บาร์ แต่ที่12บาร์ ลักษณะใช้งานเหมือนกัน รับประกันก็เหมือนกันกับขั้นตอนนั้นแรก แล้วก็ ตัวนี้ทำจากประเทศทำจากเซี่ยงไฮ้ เป็นสินค้านำเข้าของเราเองครับ น่าใช้ก็ขายดีตัวนี้เป็นตัวขายดี ย่อก็จะมีย่อโตโยชิม่ากับคิงปิน ทั้งสองยี่ห้อก็จะเป็นตัวนำตลาดของบริษัทเรานะครับ ส่วนยี่ห้อนิปปอนเซ่ตัวนี้ก็ทนแรงดันตั้งแต่4บาร์แต่ที่12บาร์เหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นเนื้องานของเกรดญี่ปุ่น เป็นไนล่อนเนื้อสวยเป็นสีเหลืองแล้วก็ข้างในเคลือบ ด้วย เคมีอย่างดี เนื้อตัวนี้ก็เป็นเนื้อชั้นเดียวเหมือนกันเป็นใยด้ายที่ถักเข้าไปชั้นเดียวเหมือนกัน ครับการทำงานก็เหมือนกันกับสายส่งที่ตะกี้ที่เสนอไป รับประกันแตกเหมือนกันนะตัวนี้ครับ แล้วก็ อย่างก็ไม่มีอะไรครับขอบคุณนะครับ